และในวันนี้เราอยู่ใน Monster Hunter Wilds เรียกได้ว่าผมเนี่ยฮะรอเกมนี้มาเป็นปีนะครับ ตั้งแต่หลังจากที่ผมได้เล่น Monster Hunter ภาค Rise ภาคที่แล้วไปนะฮะ ผมชอบ Monster Hunter มาก เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า Monster Hunter Wilds มันเป็นยังไงบ้างนะครับ คุณกำลังประสบปัญหากับนกใช่หรือไม่ เราขอแนะนำ JS bird protect ไล่นกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือโรงงาน เขารับหมด หรือหากใครอยากสอบถามเขาก็สามารถสอบถามได้อ๋อและที่สำคัญเขาแค่ไล่ ไม่ได้ทำร้าย หากใครสนใจติดต่อกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ โอ้ โอ้อะไรเนี่ย กูอยู่ที่ยังไม่เห็นตัวเลยเลย โอ้ วิ่งวิ่งวิ่งเอ้าตุกโอ้ ทำไงดี เอ้า เกิดอะไรขึ้น โอ้โหแม่งเสียงดังจังเลย โอ้โหเฮ้ยภาพสวยอยู่นะ โอ้ตัวแค่นั้นมึงจะขยับหิน ทำอะไรอ่ะ แม่งกูทำทางออกให้มึงยังไงอ่ะฟังกูนะ มึงออกจากตรงนี้ได้ ไปบอกใครให้มาช่วยพวกเรา แล้วมึงอะเรื่องของกูไอเด็กเวร ไป โอ้ย ไปดิ เดี๋ยว ไปเหอะ แม่งเอ้ยโอ้โห นี่ เอา อ่ะเพื่อความรวดเร็ว เรามาแต่งตัว hunter กันก่อนดีกว่าโอ้ ชอบทรงนี้ว่ะ โอ้แม่งผมยาวเชีย ผมสวยสวยเก๋จริงๆเลย ว่าหลังๆมันเริ่มไม่ใช่แล้วว่ะ <laughs> นี่อะไรอะ Color hair แล้วไหนสีไม่เห็นเปลี่ยนเลยอ๋อนี่ไงเปลี่ยนตรงนี้อ๋อ โอ้ ชมพูเลยเหรอน้องเอาชมพูเลยเหรอดูหน้ามึงดิ เฮ้ยเราผมสีขาวมันก็ต้องคิ้วสีขาวด้วยวะมึงจะมาคิ้วสีแบบสีดำได้ยังไงอะแม่งกลายเป็นอีแก่โดยสมบูรณ์เลย อ๋อสีตานี่สีตา เดี๋ยวนะมึงสีตาจริงไหมขนตานี่หว่าใช่ปะสีขนตา โหมึงเก็บไว้ขนตาเลยเหรอใครมันจะไปซูมดูขนตามึงวะ โอ้เปลี่ยนเคราได้ด้วย เอาแบบไม่มีได้ไหมเฮ้ยไม่มีได้วะ <laughs> กูอยากแต่งให้มันดูเท่เว้ย กำลังเลือกอยู่กูจะเอาแบบนี้หรือแบบนี้ดี โอ้ยกูแก่แล้วนะ กูแม่ง กูแก่แล้วใจจริงกูเนี่ยกูอยากแต่งเท่ๆแต่มันอดไม่ได้ โอ้นี่ไงมีดาวน์โหลดดีไซน์ด้วยมึงไม่บอกกูแต่แรกวะ Page Enter Design อ๋อโค้ดอ๋อคือต้องไปหาโค้ดมาแล้วก็แบบ มาดีไซน์ใช่ไหม โอ้แม่ง เอาตรงปะกูไม่เหมือน hunter กูแม่งเหมือนยาจกมากเลยอะ <laughs> โอ้มึงดูสภาพดิแม่งคือยาจกกับแมวของเขา <laughs> Enter your name the maximum number ยาจก Mark T <laughs> ยาจก Mark T Mr. N ที่ย่อมาจากว่า หนวดมึงดูหนวดดิหนวดแม่งโค้งแบบโค้งสวยว่ะ Mr. N is this name okay yeah ไปเลย ไปเลย Mr. หนวด แม่งไอหนวดสองตัว อ้าวโหย โอ้จอยกูสั่นแบบ สั่นไม่หยุดอะ โยโย่ เอ้ย ทางนี้ ไง hunter
君のことは聞いているよ。今日
มึงเหมือนอีแก่จริง
呼ばれたわけは
สภาพกูตอนยืนเนี่ย
彼は森人の一族を
หันข้างเงี้ย คือมึงยาจกจริงๆเว้ย
里に暮らす人々
เหมือน ไอเนี่ยไอกูไม่รู้หัวหน้ากิวหรืออะไรอะมึงไปเก็บแบบกูมาจากข้างทางแล้วบอกว่า
の信じがたい学術院が揺れているのは知ってのだ。
มาเป็น hunter ป่ะน้องมึงเจอยอดปรมาจารย์กังฟู
彼のペンダントは、彼は単身逃げ。
Monster Hunter มันจะใส่สนับมือเข้ามาตอนไหนวะ
だが
กูอยากใช้หมัดเลยวะ
使っ
แล้วหนวดเขาแม่งปิวด้วยอ่ะ เฮ้ยดูนั่น อะไรอ่ะ โอ้โหมันจอยกูสั่นไม่หยุดเลย คนโคตรเยอะเลย เออ อะไรอ่ะมันกำลังเหมือนกำลังไล่ตามอะไรอยู่ เฮ้ยมีคนอยู่ ไปช่วยเร็ว แต่ เข้าใจแล้ว
どうしろっての。
ทำไงดี
何かが。
เฮ้ยเหมือนมีอะไรอยู่
あれで近づこう。
อันนั้นมันใช้ได้เหรอ
やってみる。
แต่เดี๋ยวจะลองดู ไอ้ไปด้วยดิ สองหนวดผจญภัย มาเดี๋ยวมึงเจอกูยอดปรมาจารย์กังฟูเฮ้ย เฮ้ย ฮยา โอ้โหแม่งเกือบไปแล้ว โอ้เกือบไปคุยกับรากมะม่วงแล้วเมื่อกี้ โอเค tutorial chapter ที่1แกบังคับอย่างนี้ get ละใจเย็นลูกใจเย็นนะไม่ต้องวิ่งกัน ถึงได้โดนตีทุกตัวไม่ต้องโว้ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นนะ
通れそうにないよ。
โอ้ยโอเคโอเคโอเค ตูม โอ้ย ฮ่อ เออ ล่วงไปแล้วเหรอ
飲み込まれちゃうよ。
บี โอเค พี่โจ ไอเด็กเว้ย ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไป รอแล้ว ฮันเตอร์ ใช้ดีเลย โอ้โหมันดาบยาวมันดาบยาวมาเลย เจอกู ย่อปรมาจารย์กังฟูก็ใช้ดาบไปเหมือนกัน เฮ้ย แม่งสังขารกูก็ไม่ค่อยดี ไม่อยากให้กูถือดาบอันเบลอเธอดิแม่งไอ้พวกใช้คนแก่ ลงไม่เป็นอีก แม่งให้ต้องให้กูอุ้ม
もう大丈夫。
โอเคเปล่า เอ้ย เรียกกูอยู่นั่นแหละ มึงเดินมามันเป็นได้ไงฮะ
あの。
โอ้โห ผมแม่ง เอาตามตรงปะคือถ้าเกมมันออปติไมซ์ดีกว่านี้ เราอาจจะได้เห็นภาพที่สวยกว่าเดิมก็ได้นะคือแบบอันนี้มันกากไปวะ โอเคเราต้องไปทางไหนอะ
変えたくなったら
โอเคเราต้อ
キャンプに行こう。
งขึ้นมาบนนี้ แล้วก็ลงไปตรงนู้น ขึ้น แล้วก็ เกมมันจะมี mark ให้อยู่ใช่ปะ เอ๊ะ
あそこに。
ด้านล่างนั่น ตัวหยังวะเนี่ย โอ้ตัวแบบเราเลย โอ้โหย โอ้โหย โอ้ย ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นนะ น้องฉีดยาวัคซีนพิษสุนัขบ้าหรือยังเอ่ยขอถามดูก่อนเพื่อความมั่นใจ วิ่งเดียว โอ้โหแม่งสภาพมันวิ่งไม่ออกแล้ว โอ้ แบบ เออ ไปดู
こちらに
แต่ว่ามันลุกไม่ไหวแล้วอะ
急いで。
อีโอ้โห อาลาได้เวลาแล้วนะ
緊急事故。このモンスターの幼虫両生種のモンスターです。安全確保のため、ギルドは対象の討伐を要請します。
อ๋อ โอ้ยรู้สึกว่าปุ่มมันไอ้นี่อยู่นะ เออเออ เอ้ย เอ้ย LT คือป้องกันเหรอ อ๋อ LT ป้องกัน โอ้เฮ้อ เอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะมันใช่ดาบยาวจริงไหมเนี่ยมันเหมือนดาบใหญ่เลยว่ะ โอ้ยแม่งเอ้ยไม่ถนัดเลย เอาดาบยาวให้กูดีกว่า เอ้ย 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 กด Y กับ B ค้าง เอ้ยเอ้ย โอ้ไม่โดน เอ้ย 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 ไห้ ยา แม่งเอ้ยกูไม่ชอบดาบใหญ่เลยโอ้ยแม่งเอ้ย อ้อเฮือด เออ เออ มึงมาถึงให้กูใช้ดาบใหญ่ไอ้หน้าหนัง กบเอ้ย เอ้ย กลัวเลยแม่งดาบใหญ่ชัวร์เพราะว่าถ้าเป็นดาบยาวเนี่ย ถ้ากด RT ใช่ป่ะ RT อ่ะมันจะเป็นการแบบเตรียมชาร์จไว้แต่ถ้าเป็นดาบใหญ่มันจะตั้งรับ กูจำได้ไอ้น้อง มึงทำกับกูอย่างนี้เหรอ อันนึงขอชำแหละก่อน แม่ item drop ทั้งนั้นเลย เอ้ย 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 เออ โอ้ยเกือบ นี่ไง นี่ไง เจ็ดกูไงละมึง แล้วมึงเอาดาบใหญ่ให้กูอีเด็กผี จำไว้เลยนะอีนั่นน่ะ อย่าเอาดาบใหญ่ให้กู เฮ้ย มึงเห็นหน้ากูไหมเนี่ยหน้ากูแก่ขนาดนี้มึงยังให้กูถือดาบใหญ่อันเบอร์เชอร์เลยแบกไปแบกมาแม่งสังขารไม่ค่อยดี เอา กูอยากเปลี่ยนดาบกูอยากเปลี่ยนดาบเอมม่า ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยเอมม่าไอเกมม่าเนี่ยว่ะ เกมม่าช่วยกูด้วย นี่ไง Change Equipment โอ้ Great Sword ไอ้น้องขอ Long Sword ก่อนเพราะว่า Long Sword นี่เป็น item เป็นอาวุธที่ผมใช้ ตั้งแต่แบบภาค Rise ก็ประมาณนี้นะครับซึ่งเอาตรงๆว่าผมชอบมากๆเลยนะแต่ว่าติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือการ optimize ของมันเนี่ยมันยังผมว่ามันยังไม่ดีพอเว้ยผมเชื่อว่า PC สมัยเนี่ยมันสามารถเล่นเอาง่ายๆถ้า low อ่ะถึงแม้จะ low นะมันจะไม่หน่วงแบบนี้เว้ย มันจะไม่หน่วงแบบนี้น้องผมหวังว่าอนาคตเกมนี้จะอัปเดตให้ภาพมันสวยขึ้นแล้วก็มันเข้ากับ PC ได้มากกว่านี้ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอพอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมฮะหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบาย จ้า